ปลุกจิตใจที่เฉยชาให้ตื่นขึ้น ปลุกจิตใจที่เฉยชาให้ตื่นขึ้น ถ้าคุณได้คัดเลือกทีมระดมความคิดของคุณด้วยความระมัดระวังคุณน่าจะได้ผู้ใด ผู้หนึ่งในทีมนั้นที่สามารถช่วยพัฒนาความมุ่งมั่นให้คุณได้ คนที่สร้างความร่ำรวยมหาศาลบางคนทำแบบนี้ด้วยความจำเป็นเขาพัฒนาอุปนิสัยมุ่งมั่นได้เพราะสภาพแวดล้อมรอบตัวบังคับให้เขาต้องมุ่งมั่น คนที่ปลูกฝังอุปนิสัยมุ่งมั่นไว้ดีแล้วจะเป็นหลักประกันความล้มเหลวได้เป็นอย่างดีไม่ว่าเขาจะพ่ายแพ้กี่ครั้งก็ตามในที่สุดเขาจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดได้เหมือนจะมีคำแนะนำซ่อนอยู่ในภารกิจที่มาทดสอบเราให้พบกับประสบการณ์ที่ทำให้เราหมดกำลังใจคนที่พลิกผันตัวเองขึ้นมาจากความพ่ายแพ้และยังคง พยายามจนกลับมาใหม่ได้ในที่สุดโลกจะกล่าว กับผู้นั้นว่าฉันรู้ว่าเธอทำได้หากผู้ใดไม่ผ่านการทดสอบความมุ่งมั่นคำแนะนำที่ซ่อนเร้นนี้จะไม่ยอมให้ผู้นั้นได้ประสบความสำเร็จนักเรียนที่ไม่พยายามตั้งใจเรียนก็จะทำคะแนนได้ไม่ดีคนที่สามารถเข้าถึง มันได้ย่อมได้รับรางวัล ตอบแทนจากความมุ่งมั่นนั้นผลตอบแทนที่จะได้รับก็คือการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้แต่นั้นยังไม่ใช่ทั้งหมด เขายังจะได้รับสิ่งซึ่งสำคัญยิ่งกว่าผลตอบแทนทางวัตถุมันคือความรู้ที่ว่าทุกครั้งที่ล้มเหลวมันได้ให้กำไรชีวิตแก่เราด้วยเช่นกัน